พ่อตาที่ไหนพูดแต่เรื่องฆ่าฆ่าฟันฟันเจ้าไม่กลัวลูกเขยถอนมั่นเหรอ
เจ้าแอบฟังข้าพูดเหรอ
แอบฟังที่ไหนกันน่ะข้าฟังอย่างเปิดเผยเลยต่างหาก เว่ยหนิงพ่อตาเจ้าคนนี้น่ะ หากเขารังแกเจ้าข้าจัดการเอง เจ้าแค่ดูแลอาเซียให้ดีก็พอแล้ว
ขอรับพรุ่งนี้จะออกเดินทางข้าขอตัวก่อน
อืม ลูกเขยเจ้าคนนี้ดูไม่เลว ทำไมเจ้าถึงต้องรีบร้อน ยกอาเซียให้เขาด้วยล่ะ เจ้าไม่กลัวบ้านนั้นจะรังแกเหรอ
ใครกล้า
ละเวิน ทำไมเจ้าต้องรีบร้อน ยกอาเซียให้คนอื่นด้วยล่ะ
เพราะข้าวางใจได้แล้ว จึงอยากเป็นพ่อสื่อ จัดการเรื่องให้เรียบร้อย แล้วปลีกตัวจากยุทธภพ ใช้ชีวิตอิสระกับเจ้า
อ่า เช่นนั้นแล้ว ท่านเวินผู้ใจบุญเป็นพ่อสื่อให้ข้าบ้างสิ
เฮ้ย ท่านอาเวินอย่าเรียกพี่ใหญ่เฉาไปนานสิครับข้าทำกับข้าวไม่เป็นหม้อเหมือนจะไหม้แล้วด้วยทำอย่างไรดี
<laughs> เขาลงเขาไปซื้อของกินแล้วไม่ต้องทำอาหารแล้ว เห็นหรือยัง พูดถึงชีวิตอิสระอะไรกัน มีเจ้ากระต่ายน้อยอยู่ภายหน้าพวกเราคงมีแต่วันที่วุ่นวายแล้ว <laughs> ทุย อาซุยนี่น้ำส้มสายชูหรือเหล้าอ่ะ รสชาติแย่เช่นนี้ยายเจ้าดื่มลง อุ้ย
ฮะ ที่กันดารแบบนี้ จะมีเหล้าดีได้ยังไงเจ้าฝืนทนไปก่อนเถอะ เมื่อถึงเคหาสฤดูแล้วข้าจะนำสุราที่ฝังไว้ในสวนต้นบ๊วยขุดมาให้เจ้าลิ้มลอง